สวัสดีค่ะร้านนกแก้วค่ะนกแก้วเฮนแว็กสปาแอนด์บิวตี้นะคะวันนี้นกแก้วนกแก้วนะคะ จะมาทำการสปาขาหรือสครับขาให้ดูก่อนนะคะ โดยขัดทองคำค่ะ ที่นี่ใช้ทองคำนะคะ ขัดขาลูกค้า ถ้าเราขัดแบบนี้นะคะมันจะให้มัน steam ในตัวไปเลยนะคะ จะลดไขมันได้ด้วยโดยใช้การใช้โอโซนค่ะ ที่นี่สะอาดปลอดภัยนะคะ ทุกอย่างฆ่าเชื้อนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ทำการขัดโดยน้องบีนะคะ กำลังขัดขาให้ดูนะคะ สครับนั่นเองแหละ คือบงปกติของคนเรานะคะ ส่วนมากเลยนะคะ จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะต้องมานั่งขัดแข้งขัดขาเองเวลาอาบน้ำบางคนก็วิ่งผ่านน้ำกันว่ากันไปนะคะ ทีนี้อันนี้จะนานๆมานอนสบายไหมคะเนี่ย ดูแบบโหนะ VIP นะ สบายๆ390 เองค่ะ ถ้าเป็นทองคำนะคะ เราจะขัดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงสองข้างนะคะ ขัดแล้วขาวไซส์เลย จะให้ดูว่าหลังจากขัดไปแล้วเนี่ย กับการขัดที่แบบว่ากับข้างนึงที่ยังไม่ขัด มาดูสีว่าจะต่างกันแค่ไหนนะคะ มาดูการขัดนะคะ ที่นี่อยู่ชั้น2นะคะ ชั้น2ของร้านนกแก้วนะคะ ตรงข้ามศูนย์อาหารยูดีทาวน์นะคะ สนใจโทรจองได้นะคะ เวลาทำการของเรานะคะ เปิด 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะทุกๆวันเลยนะคะ แต่ถ้าจะรับลูกค้าก็จะขอเป็น 11 โมงเช้าจะสะดวกกว่านะคะกิ้งกังเข้ามาคุยกับเราได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 042-932-932 หรือ 0863094446 นะคะ เห็นไหมจะเป็นการ steam ไปด้วยนะคะ ความร้อนจากโอโซนนะคะ จะช่วยให้รูขุมขนเปิดนะคะขี้ไคลไหลออกมาเลย นะคะ สบาย ถ้าสมมติว่าที่ร้านเนี่ย ส่วนมากลูกค้านะคะ จะมาขัดเพื่อให้ขาวใสแล้วก็จะแว็กซ์นะคะ จะทำการแว็กซ์ตามไปด้วยนะคะ พอแว็กซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาร์กนะคะ มาร์กด้วยทองคำออกไปโอ้โหขาวสวยนะคะ ขาเป๊ะเวอร์เลยนะคะ ขาสวยมาก สามารถใส่กางเกงสั้นๆ เดินโชว์อวดเรียวขาขาวๆได้จากสบายใจไปเลยละค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะขัดหมดเลยนะคะ จะขัดประมาณข้างละเกือบ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงตอนที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ พักแป๊บนึงค่ะ